สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมช่องแห่งนี้นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอะไรก็ปลูกเขียวโคราชนะครับ นี่เป็นช่องที่แตกแขนงมาจากช่องโคราชบอนไซฟาร์ม ช่องนี้จะทำอะไรแบบปลูกตามใจฉัน ไม่เน้นบอนไซเป็นหลักนะ ปลูกมันทุกอย่างที่ชอบ อันนี้คือหญ้าหัวไม้ขีด หลายท่านคงไม่เชื่อนะว่าหญ้าขายได้ หมายถึงหญ้าแบบนี้นะ บางท่านอาจจะบอกว่าบ้านฉันมากเลย <laughs> เนี่ยเป็นไม้ประดับอีกอย่างหนึ่ง นี่ ดูชัดๆ ดูชัดๆสิ แต่อันนี้ไม้ชุดนี้ไม่ค่อยยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ เพราะว่าทำการแยกขายไปเยอะแล้ว เนี่ยเป็นไม้ประดับอีกชนิดหนึ่ง สามารถนำไปประดับเป็นใส่กระถางเล็กๆ สวยๆ น่ารักน่ารักได้นะ กระถางที่ผมทำไว้สงสัยคุณภรรยาเอาไปขายแล้วนะครับ เนี่ยใครจะคิดว่าขายได้ แล้วขายแบบไหนใส่กระถางเล็กๆ เนี่ยใส่กระถางประมาณ 2 นิ้วอย่างนี้นะครับ เนี่ยเราก็จะขายอยู่ที่กระถางละ 50 บาท ถ้าเอาไปทำอะไร ไปทำไม้ตกแต่งสวน ไปทำไม้ประดับบอนไซ ซึ่งคนไหนสนใจเรื่องบอนไซก็ไปดูได้ที่ช่องโคราชบอนไซฟาร์ม โดยเขียวโคราชนะครับ อันนี้ก็เป็นช่องอีกช่องหนึ่งของผม มาพูดคุยกันแบบง่ายๆ อย่างที่บอก นี่เขาเรียกหญ้าหัวไม้ขีด การปลูกก็ปลูกในดินร่วน อันนี้ผมใช้เป็นดินใบก้ามปู ผสมเปลือกมะพร้าวซับ แล้วก็มันชอบน้ำนะ ชอบแช่ๆอย่างเงี้ยครับ เนี่ยแต่ก็อย่าให้ถึงขนาดว่าน้ำแช่มันจะเน่านะ เอาแค่พอเปียกๆอย่างนี้แหละครับ ปลูกง่ายดูแลง่าย ปุ๋ยที่ใช้ก็จะเป็นปุ๋ย ปุ๋ยมาร์กได้ ปุ๋ยปลาได้ ปุ๋ยเคมีได้ มันเลี้ยงง่ายนะครับ เนี่ยขยายมันก็จะเริ่มแตกหน่อเหมือนหญ้าทั่วไปนะครับ เนี่ยเวลาเราจะแยกขายนะ เราจะขยายพันธุ์ ส่วนที่จะขยายพันธุ์ไปแล้วผมได้ทำการจำหน่ายหมดแล้วนะ เนี่ยแล้วก็เอาหน่อที่มันแตกๆแยกๆเขาอย่างเงี้ยครับ ไปปลูกในกระถางเล็กๆถางเล็กแบบเนี้ย ซึ่งไม่ต้องใช้เยอะใช้ประมาณขนาดนี้ก็พอแยกหน่อออกไป มันจะทำให้เราได้ปริมาณเยอะ เนี่ยหญ้าหัวไม้ขีด เขาเอาไปทำอะไรกันประดับตกแต่งต้นไม้ ประดับตกแต่งลานได้ มันจะเขียวสวยกว่านี้นะครับนี่ช่วงนี้อากาศแรงลมแรงพัด แล้วก็เป็นช่วงที่ใบเก่ามันร่วง จะเห็นว่ามันมีแห้งๆ เพราะว่ามันเริ่มแก่ละเนี่ยเดี๋ยวพอชุดใหม่มันเกิดมามันก็จะสมบูรณ์แล้วก็จะมี นี่ที่เขาเรียกหัวไม้ขีด คือมันจะมีตุ่มๆขึ้นมาที่ยอด เนี่ยมันก็จะดูสวยไปอีกแบบหนึ่งใส่ถาดแบบนี้จะดูไม่สวย อย่างที่บอกมันต้องใส่กระถางเล็กๆน่ารัก นี่เป็นการเพิ่มมูลค่าไม้ จากใครจะคิดว่าไม้หญ้าพื้นบ้านดูแล้วเอ้ย มันขายได้เหรอขายได้นะพี่น้องครับ ถ้ารู้จักการขายขายออนไลน์ เราทำการตกแต่งประดับตกแต่ง หรือแค่ใส่กระถางปลูก แล้วก็โพสต์ขายคนไหนเล่นเฟซคนไหนมีกลุ่ม ขายในกลุ่มต่างๆ ที่เขาเกี่ยวกับเรื่องการทำไม้ขาย ไม้ดอกไม้ประดับไม้อะไรเงี้ย เราสามารถขายได้นะครับเนี่ย ขายได้มีราคา ถือว่าเป็นอาชีพเสริมเป็นรายได้เสริม ช่วงนี้ก็อยากให้ทุกคนปลูกเป็นเห็นรายได้ทำเป็นมีอาชีพเสริมรายได้เสริมกัน ซึ่งส่วนผมอะทำบอนไซเป็นหลักทำบอนไซเป็นอาชีพ ส่วนผมจะทำเป็นบอนไซเป็นอาชีพหลักครับเป็น ทำเกี่ยวกับเนี่ยไม้ดัดบอนไซ เป็นอาชีพหลัก พวกนี้ก็แต่สำหรับช่องนี้นะ ผมทำมาเพื่อแบบพูดคุยแบบเรียบง่ายผ่อนคลายไม่เน้นอะไร เป็น พิเศษ คือชอบอะไรก็ปลูก เป็นการชอบเป็นส่วนตัว คือมีอะไรก็ปลูกอย่างที่เห็น ไม่ผ้ามะพร้าวเอยอะไรเอยอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เราพอกันแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาดูอะไรกันปลูกอะไรกันขายอะไรกันต่อไป ถือว่าปลูกไม้ขาย เป็นรายได้เสริม